ดูต่อเต่าครับผมทุกคนตอนเช้าๆ ทุกคนดูแดดแรงมากเลย ข้าว ตอนเช้าๆผมทุกคนแดดเปรี้ยงๆ สวัสดีครับลุงเหลือสวัสดีครับเทวดี บาซ่าแพ้ โอ้ นี่ทุกคนดูที่เรามีดีโดกินด้วยนะ ดีโดดีโด ผมเปลี่ยนเสื้อกันครับผมทุกคน สวัสดีตอนเช้าด้วยผม นี่ข้าวกะเพรา สองห่อ เดี๋ยวนี้ร้านกะเพราเขามีโต๊ะนั่งด้วย โต๊ะไว้นั่งกินด้วย ตอนเช้าๆ ผมได้ซุปหน่อไม้มาครับผมทุกคน ปีกไก่ ข้าวเหนียว กินข้าวก่อนครับผม
หนูตายนะเด้อ เนี่ย โอ๊ย
ฮะ
ตะลิงปิงหนู หนูตายแล้ว
ใช่เหรอ เดี๋ยวออก
นี่ขี้หนูอยู่เนี่ย
ตะลิงปิงลูกใหญ่มากครับผมทุกคน ไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นไว้
อืม
โอ้ <laughs> ร่วงครับผมต้น กินข้าวก่อนครับผม
เอาให้กิน
คุณบาร์ซ่าชนะหรือแพ้
เมื่อคืนบาร์ซ่า แพ้
แพ้ปารีสเหรอ
อืม
เตะบ้านเขาเนาะ เตะบ้านเขาหรือบาร์ซ่าหรือสนามกลาง
ไม่รู้บ้างครับผม ตั้งนาฬิกาปลุกตื่นไม่ได้ตื่นเลย 2-1ดูไฮไลท์ยังไม่จบเลย ต้มเนื้อครับผมทุกคน ต้มเนื้อขมครับผม ต้มขมถุงนึงครับ นี่น่าจะเป็นหม้อเนื้อตุ๋นครับผม ร้านลุงอีกแล้วครับผมทุกคน
ติดต่ออยู่
โอ้ได้กลิ่นหอมๆเนื้อตุ๋นครับผม อ๋อนี่เนื้อที่ตุ๋นไว้เลยครับ
ฮะ
เนื้อที่ตุ๋นไว้เลยเหรอ
ต้มไปแล้ว
อ๋อ
ต้มไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ผมขอถ่ายหน่อยนึง น่ากินมากครับผม
รอตักอย่างเดียว
ใช่ เรากินอย่างเดียวเลย เราตักอย่างเดียว เอาขมๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเนื้อเหมือนกันครับ นี่ก็เนื้อเหมือนกันครับ
ไม่ใช่อันนั้นน้ำซุปต้มใส่น้ำตกหมู
อ๋อ
ลาบหมู
อ๋อครับ
ครับ
นี่ครับ
น้ำซุปไปใส่น้ำตกใส่นะ
อ๋อครับผม
หม้อครับ
อ๋อคนละหม้อครับ น้ำเนื้ออันนี้น้ำซุปครับผม
หม้อเนื้อนี่หม้อหมูคนไม่กินเนื้อคนไม่กินหมูครับ
ครับผม อ๋อจริงด้วยครับขอบคุณมากครับ ยอดครับทุกคน ไปกับข้าวเที่ยงแล้วทุกคนมาอุดหนุน ลุงแกได้ผมทุนนี่อยู่ตรง เบลลิ่ง26แล้วก็22 28เนี่ยผมอยู่ตรงนี้
มาเหรอ
ต้มขมแซ่บๆ อยากกิน ตอนแรกว่าจะไปหาอะไรอย่างอื่นก็เลยขี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเจอต้มขม ต้มขมแซ่บๆนะ ร้านตะลุงที่ซื้อวันนั้นแหละ ผมว่าได้อยู่นะ เนื้อของแก แน่นอยู่ คนดู เยอะด้วยนะ บุ้มบึ้มอยู่นะเนี่ย ทุกคนดู อ่างเหลิม เฮ้ ต้มเนื้อ แซ่บๆ กินข้าวเที่ยงกันครับทุกคน จะได้เป็นนอน อันนี้สีเขียวนี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสบายนางเหรอ ผ้าคีริ้ว อร่อย ร้อน เขาไว้ในหม้อเขาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนื้อนุ่ม
สดร้อน
สดชื่น
มาละก็คมคม
ขมเหรอ ก็ขมนะ
ร้อนทั้งข้าวทั้ง แกง
ผมเข้าอันนี้
ดูน้ำซุป โอ้สุดยอดเลย เนี่ยหนัง สีเขียวๆอร่อย
แซ่บอีกแบบหนึ่ง
นี่ดู
นั่ง
หน่อไม้อร่อย
หน่อไม้ใครเนี่ย
ลอยตัว
น้ำมันกระบัง
ก็เอาไปนอหน่อยหน่อยให้เขาไปส่งแล้วก็เลยกินจะเกลือ
อร่อย
เนาะพอดีเลย
กับป่นกับน้ำจิ้มจิ้มเนี่ยอร่อย
หน่อไม้
ลองไปตัดหน่อแล้วไปต้มมันหวาน
บอกไปบอกอู้ต้นไม้ไปต้มสิโอ้เปิดแก๊ส ป้าไปต้มแล้วเอาไปสองหน่อยหน่อย เอาแบ่งให้โอมเอามาวันนั้น วันที่ไม่มา น้องชายจะบอกให้มาเอาน้ำมันไปต้มเด้อว่ะ
อร่อย
นี่หลายจะบอก หลายแล้วเขาว่าเป็นให้คนนะว่ะ
นุ่งเริ่มเนื้อ
ขี่รถมาก็แบ่ง มะขามแบ่ง หน่อไม้ ไปหลายหนออยู่ หาหกรอบเลย หน่อมันไงไงเอาไป
ลงข้าวอีกนิดนึง
แค่
คันเทนา คันเทนา
ผมเหมือนกัน
อร่อย
ต้องใส่พริกนิดนึงน้ำปลานิดนึง
กินยังเลยรู้สึกกันหมดเลย
ปลาหมึกแห้ง
โอ้
ใส่เลย ถ้าพอกินข้าว
เมื่อกี้ผมสำลักพริกกับผมทนโอ้โห เจ็บคอมากเลยผมทน เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนครับผม ผมกินข้าวเสร็จแล้วผมทน ผมจะไปหานอนก่อนสักหน่อยนึงครับผมทน ตอนเที่ยงกินข้าวเที่ยงกันเยอะๆดูผมทนจะมีอะไรครับผมทน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดตามมากผมทนขอบคุณทุกคน สวัสดีครับผม นี่ผมทนผมกำลังล้างของเลยนะ เนี่ยของลูกค้าที่เราลื้อมาเราก็จะมาล้างให้ลูกค้าด้วยนะ ตอนที่เราจะขึ้นประกอบกับผมทนเนี่ยเราล้างให้ลูกค้าด้วย ผมล้างไปบางส่วนแล้ว ช่วงล่างผ่านการใช้งานมานี่ โดนดินโดนโคลนเป็นสนิม เราประกอบใหม่ให้ลูกค้าเราก็จะทำความสะอาด โอ้ ไม่ได้เอาปลั๊กไฟมาเปิดลมร้อนเลย นี่จะเป็นการโชว์ ดำมาก ดำมากเลย เดี๋ยวผม ผมล้างของให้ลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแพหน้าก็ผัก 20 เสร็จแล้วผมต้นเดี๋ยวผมก็จะไปเป่าลมแล้วก็ประกอบให้กับลูกค้าครับผม เมื่อกี้ผมล้างของเสร็จแล้วผมต้นผมก็ มากินขนมปังนิดนึง พี่น้องซื้อมาก็พี่น้องก็แบ่งมาให้กินด้วยผมต้น โอเคครับผม ผมแช่ฟิตไว้เป็นวุ้นเลย นี่ผมตัวนี้ตอนนี้กำลังพักนิดนึงครับผมต้น เนี่ยเหลือ ทั้งที่ครับผมต้น ผมก็เลยปล่อยให้เต่าเดินหน่อยนึง อีกตัวหนึ่งเดินไปโน่น เดินไปไหนเนาะ ตัวมอมแมมว่าจะอาบน้ำให้จะแช่น้ำไม่ได้แช่แล้ว เดินอย่างเดียวเลยจะใส่อาหารให้ อันนี้พักเบรกกินน้ำครับผมต้น แล้วก็มาลุยกันต่อครับผม เนี่ยผมต้นวันนี้ทำโอครับผม ดูเหงื่อผมออกเยอะมากเลย วันนี้ลูกพี่เลี้ยงข้าวด้วยผม กับข้าวโอ้ยกับข้าวบึ้มบอมเลยผมต้น สู้ๆครับผมทุกคน ทะเลเหรอเนี่ย พริกแกงทะเลนี่นะ
เอารวม
มันต่างกับพริกแกงบ้านยังไง
มันมีทะเลอยู่
อ๋อมีทะเล
เลย
เอารวม
เพน ของล้างป้าผมทุกคนเลย ทุกคนดูกุ้งตัวใหญ่ๆ
นั่งแก็บปากนะคะตับมันยังบ่กิน
กินข้าวเรื่องเลย
ไอ้มันแกวมาดูเหลือเท่าปากมันปับปับมาตั้งอยู่ บ่กินน้ำเขาหอมมันคือบ่กิน ยังบ่ถึงเวลา อาบน้ำ ใส่ใจจริง
ก็อยู่ผม กินข้าวกับผม ตอนนี้คันที่ผมล้าง เทช่วงล่างทำความสะอาดช่วงล่างเปลี่ยนช่วงล่างให้กับลูกค้าตอนนี้เสร็จแล้วผมทุน เดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์เบาะครับผมทุนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยลุยสวิตช์เบาะ นี่ตอนนี้ลุงเลิมกำลังขับออกครับผมทุน แต่วันนี้ทำโอครับผม ลูกพี่กำลัง ถ่ายวิดีโอไฟครับผมทุนนี่ลูกพี่ใส่ไฟใหม่ครับผมทุนไฟรถเอลพา30ครับผม เนี่ยเดี๋ยวลุงเลิมจะขับออกแล้วก็จะเอาอีกคันนึงเข้ามาครับผมทุน อับดุลลาห์เอ พี่ก็พอ อับดุลลาห์เอ
จะมองกล้องทำไมไม่มองสปริงมันจะบีบใส่เอานะ
ไม่ได้มองเลย ทำทรงหน่อยนึงดิดูดีหน่อย ขยันครับโอที
อาจจะมองกล้องหันกลับมาไม่ได้บีบใส่
พูดตาม
ทำอะไร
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 อย่าทำโชว์เหยียบ อ้อย เห็นกล้องไม่ได้เนาะ
เห็นได้แล้วเห็นแอค แอคใส่เลยนะเห็นกล้อง น็อตอเล็กนี่ของเองป่ะ
ครับของผมเหรอครับ
มันตกใช่ไหม
ไหน ตกตรงไหน
อ้าวกดตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้ทำ
เห็นผมไหมอ่ะ เดี๋ยวจะไปติดตามนะ โอ้โหเห็นแต่ว่าฉลองอยู่ แต่เงินหลายเลยว่าฉลอง ผมยุ่งเดี๋ยวมันตีทองให้ทองเก่า ได้เหยียบขึ้นไหม ได้เหยียบขึ้นไหม